ครับ ประเดิมผืนแรก มาตอบคำถามกันว่า เออทำไม ลุงชัยร้านจองโฮผ้าไหมสุรินทร์เอ่อไม่รับออเดอร์การสั่งทอนี่ไงครับ ช่างรับงานแล้ว เอ่อคนสั่ง ไม่มาเอา แล้วก็ไม่ได้ให้อะไรไปเลย ช่างก็เครียดครับ ก็เลยเอามาให้ลุงชัยช่วยซื้อหน่อยเอาซื้ออันนี้เป็นผ้าสั่งทอพิเศษนะครับ เป็นผ้าสั่งทอพิเศษทอยกลูกแก้วแปดตะกอปกติก็ไม่ถึง ถ้าถ้าลูกแก้วนี่ก็ประมาณสักห้าหกเท่านั้นนะครับเต็มที่ แล้วก็อยู่ที่ฟิล์มได้อันนี้เนื้อเนื้อกำลังดีเนื้อกำลังดี เพราะว่ามันต้องใส่มันต้องใส่ผ้ากาวอีก ต้องอัดผ้ากาวด้วยอันนี้สีเป็นยังไงนี่ไงครับ นี่ครับนี่ สีที่แท้จริงเลยชมพูเนี่ยแหละครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับชมพู ออกชมพูชมพูสดนิดนึงชมพูชมพูโทนๆเลยเขาเรียกอะไรสีบานเย็นนะครับ อันนี้เป็นเป็นเป็นสี่เมตรตัดได้เต็มชุดเลย งานคนที่สั่งก็คงจะเป็นงานมงคลใหญ่แหละครับแล้วก็ไม่มาเอาช่างก็เลยเครียดก็เลย อย่างที่บอกครับลุงชัยก็เลยรับซื้อเอาไว้ อันนี้เป็นผ้าตอนที่ก่อนที่โควิดจะมานะ วันสองวันนี้พูดถึงโควิดยอดมันลดแล้วก็ดีใจด้วยแต่ก็หวั่นๆอยู่กลัวมันจะติดเพราะมันระบาดเยอะถึงยอดมันจะลดแต่ว่าการติดเชื้อมันยังมีเยอะนะครับยัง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 มีอีกเยอะในในต่างจังหวัดนะครับ ก็ระวังระวังกันหน่อยอันนี้เป็นผืนแรก อันนี้สี่เมตรไม่แบ่งนะครับ ขายเต็มสี่เมตรเลยหมายเลขอะไรครับนี่ บี หนึ่งแปดหก อ่า บี หนึ่งแปดหก อ่าเป็นผ้าสั่งทอพิเศษสี่เมตรนี่ถูกมาก หกพันห้าร้อย เอง เดี๋ยวติดต่อมาทางไลน์ลุงชัยลดให้ ดูนะครับสีสีได้ใจเลยอันนี้ไม่ได้เปิดไฟช่วยอะไรเลยนะครับสีสดๆเลย ครับสีชมพูเลย โทนชมพูเลยอ่ะเดี๋ยวพบกันในผืนที่สองเลยครับเห็นไหมครับเห็นสีไหมครับ ผืนที่สอง เป็นลายโฮ ไหมบ้านเนื้อหยาบนิดนึงครับเนื้อหยาบนิดนึงแต่ว่านุ่ม แล้วก็ การเก็บริมก็เป็นเก็บเก็บแบบโบราณผมไม่ตัดให้นะผมไม่ตัดให้นะที่เป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ที่เห็นเป็นรอยโผล่โผล่โผล่ขึ้นมาถ้าตัด ได้ไหม ได้ แล้วไม่ตัดได้ไหมได้ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลย พอเดี๋ยวว่าเข้าไปอัดกาว นะหรือคุณนุ่งซ้อนพวกนี้มันก็จะหลบหลุบลงไปเองเพราะว่าตอนเนี้ยผ้ามันทอมาจากกี่เนี่ยมันก็แข็งนิดนึงแต่พอผ้ามันได้ได้ใช้งานไปปุ๊บมันจะนุ่มมันจะตกไม่มีอะไรที่มันตั้งเดอยู่ได้ไม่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 คว่ำลงหรอกครับอ่าอันนี้เป็นลายลายโฮโบราณสีลักษณะเดียวกับสีเปลือกมังคุด เอาดู เห็นไหมครับเป็นเป็นเป็นคล้ายๆดอกไม้ ดอกอ่าเขาเรียกปากกาภาษาเขมรเรียกปากกาปากกานะครับปากกาหรือปากกา ที่แปลว่าดอกไม้นั่นแหละแต่อันนี้เป็นลายโฮ อ่าอีกเรียกอีกทีหนึ่งอ่าเรียกอีกลายอีกาก็ได้กระแอะ นะครับกระแอะกระแซก็ อ่าอีกาบินเรียงกันก็ได้นะมันเหมือนกับตัวอีกาแล้วแต่จะมันมามโนเห็นเป็นรูปอะไร อ่า อันนี้สองเมตร ครับสองเมตรอ่าหมายเลข ซี หนึ่ง หนึ่ง เก้า อ่า ซี หนึ่ง เก้า หมายบ้านนะครับหมายบ้าน แล้วเหลือเหลือเหลือแค่ผืนเดียวนะสีนี้เหลือเหลือแค่ผืนเดียว หากสนใจก็ติดต่อลุงชัยได้เหมือนเดิม ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก เป็น ไอ ดี ไลน์ แชทคุยกันดูรูปเห็นรูปตรงกัน สีมันสวยไหมสีเข้มไหมเนี่ยครับเห็นสีเลยเต็มเต็มเลย เม็ดเม็ดจริงหรือเปล่าวัดให้ดูเห็นไหมครับ เกินได้ซ้ำไป นะครับจะเกินได้ซ้ำไป อันนี้เนี่ยมือเต็มเต็มเลยนะครับมือเต็มเต็มเลยเนี่ยถ้าจริงมันก็แค่นี้ประมาณอกประมาณอกครึ่งครึ่งครึ่งลำตัวก็ประมาณเมตรนี่นี่มันน่าจะเมตรนิดหน่อยหรือเมตรหนึ่งพอดีตีไปเท่านั้นแล้วกันส่วนมากช่างจะตัดไม่ตรงนะอย่างที่เคยบอกไป เมตรกว่าหรืออาจจะตัดลงมานิดหน่อยนะครับคือคือด้วนลงมานิดหน่อยหรือไม่ถึงเมตรอะไรประมาณนี้นะครับบวกลบนิดหน่อยอ่าผู้ภาษากลางๆคือบวกลบนิดหน่อย ดังนั้นผืนนี้ พอนุ่งแน่นอนพอตัดเสื้อแน่นอน นะครับผืนนี้หมายเลขอะไรก็บอกไปแล้วเป็นอะไรเนี่ยหมายเลขอะไรหายไปแล้ว นะครับ C เป็น ซี หนึ่งหนึ่งเก้า สนใจก็ติดต่อเข้ามาทางไลน์นะครับเดี๋ยวดูผืนต่อไปว่ามันเป็นสีอะไรเออเป็นผ้ายุคเดียวกันกับอันนี้เขาเรียกลายตะเกาะ กับลายตะเกา ตะเกาะ เป็นภาษาเขมรเขมรเรียกตะเกาเอาไว้ใส่หูเป็นรูปตัว เอส อ่าเป็นเป็นรูปตัวตัวตัวขอเอาไว้ใส่หูเขาเรียกตะเกาคือใส่หู นะครับอ่ากระลายตะขอนั่นแหละครับคืออันเดียวกันคือตะขอนะภาษากลางเรียกตะขอนะเดี๋ยวไปดูกันว่าสีนี้สวย ฝีมือ ฝีมือแปลกและมีรูปดอกไม้แซม ตรงกลางมันเป็นปากกา นะครับเขาเรียกปากกาคือดอกไม้ นะจะเรียกอีกอย่างคือตะปัว ตะปัวนะครับผมถอดภาษาจากสีหูที่ฟังภาษา ไม่ได้คนพื้นถิ่นฉะนั้นเสียงอาจจะเพี้ยนไปบ้างนะครับก็ต้องให้อภัยกันเดี๋ยวไปดูผืนที่สามครับ เห็นไหมครับเป็นรอยเป็นลายตะขอและมีดอกไม้ แล้วก็มีละมีมีตัว ตัวนี้เป็นตัวตัวเส้นเขาเรียกเส้นนะครับเส้นขั้นดอกไม้แล้วก็มีลายประนี่เป็นลายเม็ดข้าวอันนี้นะครับอันนี้เป็นไหมบ้านเช่นเดียวกัน เป็นไหมบ้านหมายเลขอะไรครับนี่ หนึ่งเก้าศูนย์ ซี หนึ่งเก้าศูนย์ สีโทนน้ำตาล โทนเม็ดมะขามไหมอ่ะ ต้องโทนนั้น เพราะว่าทางทางอีสานใต้เนี่ยจะจะเน้นสีนี้ แล้วก็ตัวเจือยตัวริมเนี่ยตัวเจือยอ่าอันนี้ไม่ใช่สรณะนะครับ หมายความว่าไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรนอกจากไปกุ้นแขนกุ้นสาบ ได้เขาก็ทำมาให้อย่างนั้นจริงๆคือการเว้นขั้นที่เขาจะทำประไว้ตรงนี้ที่เขาสำหรับตัดถ้ามาสี่เมตรเขาจะประเอาไว้ให้ตรงกึ่งกลางระหว่างสองเมตรกับสองเมตรคือหนึ่งผืนต่อหนึ่งผืนเขาจะมีรอยประแล้วเราจะตัดตามนั้นเวลาเราตัดแบ่งแต่อันนี้สองเมตร อ่าสองเมตรอ่าบอกไปแล้วนะครับ C อะไร C หนึ่งเก้าศูนย์อ่า ตำปัวดุมปัวเนี่ยคือเรียกกันบางบางบางหมู่บ้านออกเสียงก้ำ อ่าผมเองฟังฟังได้หมดแต่ไม่รู้เรื่อง <laughs> ไปเคยบ้านนี้มาสามสิบกว่าปีแล้วก็จริงฟังรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องแบบแต่ถ้าถ้าด่ารู้ถ้าเรียกกินข้าวรู้นะ อ่าก็อันนี้ เป็นกระนิวเห็นไหมครับกระนิว มีเส้นวิ่งลงนี่เรียกกระนิวนะครับที่เป็นเส้นวิ่งลงเนี่ย เส้นใหญ่เลยนะครับเป็นเส้นใหญ่เลยแถบใหญ่เลยใหญ่ยังไงดูสิครับจริงไหมนี่ครับนี่นี่นี่เส้นนี่ครับนี่สี่นี่พวกนี้กระนิว กระนิววิ่งลงมานี่เลยครับนี่ นะครับสองเส้นเลยนะเพื่อทำให้เกิดลายเด่นขึ้นอันนี้เป็นลายโบราณนะ ภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อนๆแต่ผมบอกไม่ได้ว่ารุ่นไหน เพราะว่าช่างที่ทำมาหาผมเนี่ยอย่างน้อยๆก็รุ่นรุ่นสามรุ่นสี่ละ รุ่นสามรุ่นสี่ละที่ทำมาบางคนก็ทออย่างอื่นไม่ได้นะครับอย่างช่างอย่างเงี้ยอย่างช่างทอทอลายเนี้ยไปทอลายอื่นก็ไม่ได้เพี้ยนลายเพี้ยนอีกคือ ผมก็เคยเคยติงเขานะไม่ใช่ติไปติงเขาว่าทำไมไม่เปลี่ยนลายให้ผมบ้างเขาก็บอกว่าแม่ไม่ได้สอน ยายไม่ได้สอน เขาอบรมมายังไงมาลายไหนก็ลายนั้นเฉพาะคุ้มเขาบ้านเขาอะไรเขานะครับถ้าไปอีกคุ้มหนึ่งก็จะเป็นอีกลายหนึ่งบางลายบางบางคุ้มก็จับมั่วไปหมดทำได้หมดทุกทุกทุกลายแต่ไม่คือ ไม่ไม่มีแต่มันละไม้แต่ว่าไม่เหมือนกับเจ้าของเดิมเขาอันนี้เดิมๆจากถิ่นเดิมเขาเลย จากถิ่นเดิมเขาเลย สีสวยทีเดียวลองชมดูครับ เดี๋ยวไปดูผืนต่อไปนะครับเป็นหกตะกอ ไปไปดูผืนต่อไปเลยครับ ผืนนี้หกตะกอนะครับ ลายปากกาต๊อป ถ้าเป็นภาษากลางเรียกดอกมะเขือ นะครับ ทอยกดอกเป็นดอกพริกไทยแล้วก็มัดหมี่เป็นลายดอกมะเขือดอกปากกาต๊อปปากกาต๊อปนะครับถ้าปากกาเนี่ย เป็นภาษากลางพอพึ่งแต่ปากกานี่ปอปากอไก่สระอานะครับออกเสียงกัน กล้ามอยู่นิดๆเท่านั้นเอง อันนี้เป็นสี่เมตรนะครับสี่เมตรแบ่งก็ได้ไม่แบ่งก็ได้ นี่ดูนะครับ ดูที่ที่ด้านเชิงหัวเห็นไหมครับเห็นเห็นเป็นเม็ดเล็กๆไหมครับนั่นแหละครับ เขาเรียกว่า ทอยกดอกพริกไทย หมายเลขอะไรหมายเลข เอ่อ เจ สอง สอง สี่ สาม สีธรรมชาติหมักโคลนด้วย นะ กลิ่นตืดนิดๆแต่ว่าอันนี้อาบน้ำยาให้แล้วอันนี้อาบมือนะครับไม่ได้อาบเครื่อง อาบมือช่างทำให้ อ่าเขาก็เขาบอกเขาว่างพอดี ผ้าอันนี้เป็นผ้าที่ก่อนโควิด รอบ เมื่อต้นปีจะเข้านะครับคือปลายปีที่แล้วอันนี้ผ้าเนี่ยนะครับปลายปีที่แล้ว เหลือไม่กี่ผืนละ ทั้งหมดก็มีไม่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 มากก็ประมาณสัก ห้าหกสิบผืนที่อยู่ในมือ ทั้งสองร้านนะครับกับจองโฮพรีเมียมอีกเหลือเหลืออยู่เป็นสองร้านเนี่ยก็เหลือคนละไม่มากหรอกครับ เพราะว่าช่าง ตอนนี้ไม่สะดวกที่จะไปมาหาสู่กันติดกันเหลือเกินติดกันเหลือเกินสวยครับดูเชิงชายนะครับ มีเชิงด้วย นะครับไม่มีผ้าพื้นไม่มีหน้านาง ดูนะครับไม่มีหน้านาง สิ้นสุดกันแล้วนี่ครับนี่สิ้นสุดกันตรงนี้เห็นไหมฮะเห็นริมไหมครับนี่ครับนี่คือริม นี่คือริม เนี่ยริมนะครับไม่มีหน้านาง ตัดชุดก็ได้ เอาเป็นผ้านุ่งก็ได้ หรือทำเสื้ออย่างเดียวก็ได้แล้วแต่สะดวกถ้าสีธรรมชาติหมักโคลนเนื้อนุ่มเชียว หอม นะครับเดี๋ยวไปดูผืนต่อไปอีกผืนหนึ่งมันสำหรับคลิปนี้นะมีอีกผืนหนึ่งดูว่าดีไม่ดีดูกันครับ ผืนนี้เป็นผ้าสามตะกอทอด้วยไหมจุน นะครับลื่นพลิ้ว เป็นลายแปะ เชิงเชิงสอนสองด้านเหมือนกันเห็นไหมครับซ้ายกับขวาเหมือนกันใส่ได้สองด้านนะครับอันนี้จะเป็น ผ้าสโลงก็ได้จะตัดเสื้อท่านชายก็ได้ เนื้อละเอียด เนื้อแน่นละเอียด ตัดเสื้อผมตัดใส่เยอะอันนี้ผมใส่อยู่เนี่ยตอนเสื้อเสื้อตัวนี้นะครับอย่างอย่างที่เคยบอกไว้แล้วมาใหม่ๆแข็งโป๊กเลยนะครับผ้าเนี่ยใส่ใส่ไปนิ่มนะครับเป็นผ้าไหมบ้านอันนี้เป็นไหมจุนนิ่มอยู่แล้วผิวอยู่แล้วใส่แล้วเย็น ผ้าไหมนี่ต้องใส่แล้วเย็นถ้าไม่ใส่ถ้าไม่อ่าเขาเรียกว่าไม่ไม่ใส่ผ้าไม่อัดกาวจะเย็น อ่าพวกนี้ สวย นะครับ ลายแปลกๆมีสี่เมตร สี่เมตรมีสี่เมตรหมายเลขอะไร เจ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ เจ ห้าศูนย์สี่ศูนย์ อ่า อันนี้หางกระรอกด้วยนะครับหางกระรอกเห็นไหมครับที่ในในคลื่นเนี่ยครับในเนี้ยในเนี้ยเห็นไหมครับนะเป็นคลื่นคลื่นเล็กๆเล็กๆเนี่ยครับเห็นเห็นเนี่ยครับ นี่คือหางกระรอกเขาเรียกสอดหางกระรอกมันเป็นกรรมวิธีการทออีก อันหนึ่งที่ทำให้ผ้านั่นนะ มีชีวิตชีวาขึ้นอีกนิดหนึ่ง ดูดูผ้ามันไม่มันไม่ตายมันไม่ทื่อนะครับในในในเนื้อในเนื้อผ้า เพราะว่าลายเขาไม่มีมันเป็นเส้นตรงๆมันก็ คนรุ่นเก่าเขาก็มี วิธีที่ทำให้ดูดูดูดีขึ้นดูมันเป็นพิเศษขึ้นแล้วก็ยากขึ้นด้วย แทนที่ว่าจะทอ หนึ่งต่อหนึ่งหมายความว่าเส้นขวางกันไปขวางกันมาแล้วกลายเป็นเนื้อผ้าไม่ใช่อันนี้จะมีเส้นตัดเส้นอะไรกันเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นผ้า จากแหล่งที่ เอผมได้มาจากทางไหนเนาะโน่นู่นแหละครับ ทางไปติดจะไปทางพวกกุยนะครับกุยหรือสวยนะครับติดไปทางด้านนู้นมีมีแค่สี่เมตรตรงนั้นเขาเก่งเกี่ยวเกี่ยวกับผ้าโบราณ แหล่งนั้นนะครับเก่งกับผ้าโบราณอย่างผ้าอาลูซีมอ่าอ่าแล้วก็อะไรอาลูซีม ผ้าหางกระรอกครับแล้วก็อะไรอีกอย่างหนึ่งผมลืมละเนี่ย ไม่ได้หยิบมาก็เลยลืมชื่อเลย อันนั้นก็อันนั้นก็สวยเป็นผ้าแบบโบราณ นะครับเดี๋ยวดูผืนอีกผืนหนึ่งเป็นสีงาช้าง เป็นสีงาช้างทอลายราชวัตร ไม่ค่อยมีนะครับผมสั่งทอโดยพิเศษ สำหรับงานมงคลก็ได้งานบุญก็ดี สี่เมตรไม่ตัดแบ่ง สี่เมตรเป็นลายราชวัตรนะครับชื่อก็มนมงคลผ้าผ้าผ้าก็เป็นสีก็เป็นหมายถึงความสะอาดของจิตของใจละ เดี๋ยวไปดูกันว่า ลุงชัยพูดจริงไหมสวยจริงไหมเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้ เมื่อกี้บอกผิดในท้ายคลิป ในท้ายคลิปของผืนที่แล้วอันนี้เป็นทอยกพริกไทยนะครับหยิบผิดมาไหนๆก็มาแล้วก็อ่ะ ไปด้วยกันนี่แหละครับนะสีงาช้างออกครีมกุหลาบอ่อนๆนะครับ ไม่ใช่ขาวจั๊วะนะครับหรือไม่ใช่ครีมเข้มไม่ใช่นะครับ ดูสิครับ เป็นลายพริกไทย สีมันจะออกเหลือง นิดๆนะออกเหลืองนิดๆแสงแสงมันเยอะมันก็เลยไม่ค่อยได้จะได้สีมันนะมันเป็นสีงาช้างเคยเห็นงาช้างไหมครับออกสีขาวอมเหลือง นั่นแหละครับขาวอมเหลือง มันจะเป็นลักษณะนั้นอันนี้สี่เมตรนะครับไม่ไม่ตัดแบ่งนะครับสี่เมตรคุณจะตัดอะไรก็ได้อันนี้ ใช้ได้ ดูเต็มเต็มผืนที่ครับสีมันจะเปลี่ยนไปไหม นะครับขาวแต่อมเหลืองนะครับ เห็นแล้วครับเห็นไหมครับ มันจะอมเหลืองมันเป็นครีมนะครับไม่ใช่นมข้น ถ้าสีนมข้นอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเห็นไหมครับมันจะออกโทนเหลืองสีครีมโทนเหลืองสีกุหลาบอ่อนๆนะครับ อันนี้ เป็นผืนสุดท้ายสำหรับวันนี้สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ลุงชัยจัดมาบอกเมื่อกี้บอกปลายคลิปที่แล้วว่าเป็นผ้าลายราชวัตรบอกผิดต้องต้องขออภัยด้วยครับอันนี้เป็นลาย ลายทอยกดอกพริกไทย นะครับฝีมือดี บางผิว ใช้ได้เลย ผืนนี้มันมีอีกเดี๋ยวคงเป็นคลิปต่อๆไปเดี๋ยวจะเอาลายราชวัตรมาให้ดูเป็นเป็นสีลักษณะใกล้เคียงกันสีงาช้างนะครับสำหรับวันนี้ก็คงได้เท่านี้นะครับพบกันในคลิปต่อต่อไปนะครับสนใจติดต่อลุงชัยได้ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยเซฟเบอร์ลงไป นะครับที่หน้าที่หน้าคลิปจะมีบอกไปแล้วเซฟเบอร์ลงไปติดต่อลุงชัยด้วยอยากจะคุยเห็นหน้าเห็นตากันก็ได้แต่ถ้าไม่สะดวก ก็จะ ส่งรูปให้ดูกันก็ได้ มันจะได้เห็นว่าเออลุงชัยผมต้องการสนใจผืนนี้หนูต้องการสนใจผืนนี้ได้ครับจะได้เห็นตรงกันว่ามันเป็นสียังไงเห็นไหมครับมันจะออกสีเหลืองถ้าสีมันจังหวะที่แสงมันเปลี่ยนนะครับอันนี้แสงมันเยอะนะครับมันจะออกสี ขาวอมเหลืองขาวอมเหลืองนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ